วันนี้ครับเป็นวันสถาปนาครบรอบ 18 ปีกอรมนนะครับก็เลยทำให้วันนี้บิ๊กกองทัพเนี่ยก็เดินทางไปร่วมงานกันนายกก็ไปนะครับเพราะว่าตำแหน่งนายกก็เป็นผอ.รมนด้วย แล้วก็หนึ่งในนั้นที่วันนี้เนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับก็คือเสนาธิการทหารบกครับพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์ ท่านบอกว่าไม่ต้องกังวลไปฮะที่ฮุนมาเนตเดินทางไปให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็ดูเหมือนกับจะให้ร้ายประเทศไทยนะครับบอกในส่วนนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางกระทรวงการต่างประเทศเขาจัดการเองขณะเดียวกันฝั่งของชายแดนเดี๋ยวทางกองทัพก็จะดูแลให้เรียบร้อยนะครับไปฟังการให้สัมภาษณ์วันนี้ครับพลเอก ชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกให้สัมภาษณ์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับก็บอกว่ากองทัพเฝ้าระวังโดยตลอดใช้เครื่องมือต่างๆที่มีอยู่ทั้งคนและเครื่องมือยืนยันว่ากองทัพบกมีความพร้อมในการดำเนินการไม่มีปัญหาอะไร ส่วนกรณีที่ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศโจมตีกองทัพไทยว่าไทยรุกล้ำดินแดนกัมพูชาติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์และรั้วลวดหนาม ก็บอกว่ากระทรวงการต่างประเทศกำลังต่อสู้ทางการทูตส่วนทหารก็ดูแลชายแดนเต็มที่ไม่ต้องกังวล พอถามว่าท่าทีกัมพูชาถือว่าเป็นการละเมิดแถลงการร่วมหรือเปล่าเพราะดูเหมือนกับเป็นการพูดในลักษณะยั่วยุหรือไม่ เสนาธิการทหารบกบอกว่าฝ่ายเขาก็พยายามกำลังพลที่มาประจำการหน้าแนวตอนนี้ก็เป็นพวกหน้าใหม่ไม่รู้สถานการณ์ถูกส่งเข้าพื้นที่โดยไม่ได้เตรียมตัวจะบอกว่าเป็นทหารที่ไม่มีวินัยก็ได้ แต่ทหารไทยมีวินัยมีความพร้อมไม่มีปัญหาใดๆ
การที่ผู้นำออกมาแสดงในลักษณะเช่นนี้ค่ะมันจะเป็นการยั่วยุ
เราก็ตอบโต้กันทางกระทรวงต่างประเทศก็จะเป็นคนดำเนินการในเรื่องดังกล่าวนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเราก็เขาต่อสู้ทางการทูตเราก็ต่อสู้ทางการทูตนะครับแต่ในส่วนทางการทหารเนี่ยเราดูแลเต็มที่
ท่าทีของเขาละเมิดแถลงการร่วมไหมคะในการที่จะลดการยั่วยุต่อกัน
คือ เขาก็พยายามนะเขาก็ หน่วยในพื้นที่ก็เป็นกำลังใหม่ๆที่เข้ามา เพราะนั้นเนี่ยเขา ก็แน่นอนแหละเขาอาจจะ ไม่ทราบสถานการณ์หรือว่าทหารเนี่ยหลายส่วนก็ถูก นำเข้ามาในพื้นที่ โดยที่ยังไม่ได้เตรียมตัวแต่คือเขาก็ จะบอกเขาว่าไม่มีวินัยก็คงพูดได้นะครับส่วนทหารเราเนี่ยมีวินัยเราเตรียมพร้อมเรามีความพร้อมอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาใดๆ
พอถามนะครับว่าวันนี้นายกได้สั่งการอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมหรือเปล่าพลเอกชัยพฤกษ์บอกว่าสั่งการว่าให้กอรมน ดูแลพื้นที่ชายแดนภาคใต้ให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงผู้บัญชาการทหารบกให้ลงพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อช่วยกันแก้ไขสถานการณ์การก่อเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นให้ลดลงโดยเร็วที่สุด ผู้สื่อข่าวสอบถามนะครับว่ากรณีที่นายกรัฐมนตรีไปกล่าวที่สงขลาที่บอกว่าให้ไปบูรณาการฝ่ายข่าวให้เป็นหนึ่งเดียวกันพลเอกชัยพฤกษ์ยอมรับว่าใช่ ครั้งที่แล้วที่ตนถูกมอบหมายให้ลงพื้นที่ก็ลงไปกระชับงานด้านการข่าวอยู่แล้วว่าจะมีการปรับแก้อย่างไรและจะเอาส่วนงานอื่นมาสนับสนุนฝ่ายทหารได้อย่างไรซึ่งกำลังปรับแก้กันอยู่ ส่วนได้เน้นย้ำในช่วงเดือนรอมฎอนด้วยหรือไม่ ก็บอกว่าแน่นอนทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลัง ซึ่งโดยสถิติในช่วงเดือนก่อนรอมฎอนก็จะมีเหตุเพิ่มขึ้นอยู่กว่า 30% ทุกปี ฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ เห็นว่านายกประชุมกอรมนวันนี้เนี่ยนี่ต้องการอยากจะให้ดูแลเรื่องภาคใต้ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะเห็นว่าอาจจะมีการอะไรนะดูแลพื้นที่ที่อาจจะปรับเปลี่ยนสถานการณ์ภาคใต้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในห่วงเวลาระยะอันใกล้นี้นะครับ